สุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ จะทำการทำงานใช้ชีวิตให้มีความสุข สุขภาพต้องมาก่อน และการจะมีสุขภาพที่ดีได้นั้นต้องมีทั้งหมด 4 อค่ะ นั่นก็คือ ออาหาร ออากาศ ออารมณ์ และอที่ 4 นั่นก็คือ อออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ายากมากๆเลยนะคะ ตอนที่เราจะบังคับตัวเองให้ไปออกกำลังกาย เอาเป็นว่าลองเริ่มต้นด้วยการวิ่งดูไหมคะ ที่พูดมาทั้งหมดคือเราจะพาไปพบกับผู้ที่รักการวิ่งจำนวนมาก ที่มารวมตัวกันในกิจกรรม PEA มินิมาราธอนไปติดตามพร้อมข่าวอื่นๆ รอบรั้ว PEA ค่ะ
มินิมาราธอน PEA จัดต่อเนื่องสร้างเป็นประเพณี หวังปลูกฝังพนักงานและประชาชน วิ่งเพื่อสุขภาพ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน PEA มินิมาราธอนครั้งที่ 6 ประจำปี 2558 เนื่องในโอกาสวันสถาปนา PEA ครบรอบ 55 ปีโดยมีนายปัญญาเล่าชู รองผู้ว่าการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยพนักงาน PEA ประชาชน สมาชิกชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพ เข้าร่วมการแข่งขัน ณ บริเวณหน้าอาคาร LED PEA สำนักงานใหญ่ โดยมีจุดสตาร์ท ณ บริเวณหน้าอาคาร LED สำนักงานใหญ่ PEA แม้จะเป็นเวลาเช้าตรู่แต่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสดชื่น มีนักวิ่งจำนวนมาก ทั้งพนักงาน PEA และประชาชนทั่วไป รวมถึงสมาชิกของชมรมวิ่งต่างๆ ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งการเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง 3 กิโลเมตร และการวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร การจัดการแข่งขัน PEA มินิมาราธอนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสสถาปนาครบรอบ 55 ปี PEA รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนและพนักงาน PEA ได้ให้ความสำคัญกับการวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยภายหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง นายปัญญาเล่าชูรองผู้ว่าการได้มอบถ้วยรางวัล พร้อมจับฉลากมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรมอีกด้วย